สวัสดีครับ ตอนนี้ก็จะแนะนำการใช้โปรแกรมใบเสนอราคานะครับ ก็ หลังจากที่ล็อกอินเข้ามาตามรหัสที่ได้รับสิทธิ์นะครับ ก็ ให้ไปที่เมนูขาย นะครับ จะเห็นว่ามีเมนูใบเสนอราคานะครับ หน้าแรกที่แสดงขึ้นมาเนี่ยจะเป็นรายการของใบเสนอราคาที่เคยสร้างเอาไว้ในระบบนะครับ ซึ่งสามารถค้นหาได้ จากรายการข้อมูลเหล่านี้นะครับ อย่างเช่นถ้าเกิดผมจะค้นหาใบเสนอราคาตัวเดิม ที่เคยกรอกเอาไว้นะครับ อันนี้คือผมจะลองค้นจากชื่อลูกค้าที่ชื่อว่าเจมส์นะครับ ในลักษณะข้อความคล้ายกัน นะครับ ก็แสดงขึ้นมา อีกกรณีหนึ่งคือในตรงแถวตรงช่องแสดงผลตรงนี้นะครับ สามารถเปลี่ยนค่าได้ นะครับ ถ้าเราไม่ใส่เงื่อนไขลูกค้าเลย มันก็จะโชว์มาทั้งหมดอย่างนี้นะครับ ซึ่งเราอาจจะแสดง เป็นจำนวนแค่สองแถว ก็ได้ หรือจะเป็นสองร้อยแถวถ้ามีจำนวน Data มากมายนะครับ คราวนี้ในขั้นตอนการสร้างใบเสนอราคานะครับ สามารถทำได้สองกรณี นะครับ กรณีที่หนึ่งก็คือการสร้างใบเสนอราคาใหม่เลย นะครับ ไปที่ปุ่มเพิ่ม นะครับ เมื่อเข้าที่ปุ่มเพิ่มเนี่ย หน้าจอจะแสดงเป็นรายการชื่อของ ลูกค้าทั้งหมดที่เรามีใส่ไว้ในระบบนะครับ ตอนนี้จริงๆในข้อมูลมีอยู่ สามสิบหก รายการนะครับ แต่ว่า default ของระบบจะแสดง สิบ แถวนะครับ ซึ่งแน่นอนเราสามารถขยายดูได้ นะครับ นี่นะฮะ เลือกคนไหนก็ได้ หรือจะค้นตามความสะดวก สมมุติว่าจำได้แล้วเราว่า ชื่อของลูกค้ามีคำว่า โอลาน นะครับ ก็ ใช้เป็นการค้นหาแบบ จากชื่อนะครับ สะดวกขึ้น เลือกรายการลูกค้าคนไหนให้กดดับเบิลคลิกนะครับ ในแถวรายการที่ต้องการนะครับ ชื่อลูกค้าก็แสดงมา ขั้นถัดมานะครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือต้องระบุ บริษัทที่เสนอ ในส่วนตรงนี้เนี่ยที่เราทำจริงๆแล้วมีเจริญกรุงอยู่ที่เดียวแต่ผมเผื่อเอาไว้ในระบบนะครับ ที่สามารถจะตั้งเป็นบริษัทลูก หรือบริษัทย่อยในการขายสินค้าหรือเสนอราคาได้นะครับ เรื่องของใบเสนอราคาเลขที่ตรงนี้นะครับ ถ้าเรา กำหนดเอง ซึ่งตอนนี้ปัจจุบันที่ CKE ใช้รูปแบบการกำหนดเองนะครับ ก็คือที่ใช้เป็น เอ่อ เดือน วันที่และก็เลขที่นะครับ ก็ให้เช็คออกที่ตรงกำหนดเองเอาไว้ แล้วก็ระบุเลขนะครับ ตรงนี้ ผมจะทำเป็นตัวลักษณะของการทดสอบนะครับ ก็คือพิมพ์เป็นคำว่า test Test or วิดีโอ นะครับ จะเห็นว่า ช่องของ ใบเสนอเลขที่ใบเสนอราคานะครับ สามารถระบุ ได้ ยาวพอสมควรและอิสระนะครับ เลื่อนลงมาดูถัดไปครับ ก็จะเป็นเรื่องของเงื่อนไขการจ่ายเงินนะครับ ในกรณีตรงนี้ถ้า มีข้อมูลเงื่อนไขไม่ตรงกับที่มีให้เลือกนะครับ ก็ในเบื้องต้นเนี่ยต้องแจ้งให้ทาง น้องที่มีสิทธิ์ในการเพิ่มข้อมูลนะครับ อาจจะเป็นน้องกวางหรือแจ้งมาทางบริษัทก็ได้ จะได้เพิ่มข้อมูลให้นะครับ หรือไม่งั้นคือในบทเรียนต่อไปที่เป็นการจัดการข้อมูลเอ่อเริ่มระบบ ก็เราจะแจ้งไว้ว่าทำยังไงนะครับ อันนี้ผมลองสมมุติเลือกเป็นอันนี้ไปก่อนแล้วกันนะครับ ก็มีการระบุนะครับ ประเภทภาษี ในกรณีที่เราทำใบเสนอราคาตัวนี้แบบมีภาษีคำนวณด้วยนะครับ ก็เลือกเงื่อนไข ถ้าไม่มี อาจระบุเป็นศูนย์หรือไม่เลือกอะไรเลยนะครับ ใบเสนอราคาตัวนี้ก็จะไม่เป็นเป็นราคาไม่ไม่มีภาษีนะครับ เอ่อ ส่วนถ้ามีคำถามในกรณีที่ว่าจะถ้าเกิดทำใบเสนอราคาแบบราคารวมภาษีแล้วนะครับ รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้ว ตรงนี้เนี่ยนะครับให้เลือกเป็นศูนย์ หรือไม่เลือกอะไรเลยนะครับ แล้วไปใส่หมายเหตุเอาว่าเป็นราคารวมภาษีมูลค่าเพิ่ม นะครับ แล้วในขั้นตอนการเก็บเงิน หรือว่าแจ้งหนี้หรือไปทำ sales order ในอนาคตเราก็คือจะเอา ทำการหักภาษีไปอีกทีหนึ่งนะครับ เอ่อ เรื่องถัดไปก็คือเงื่อนไขการยืนราคา ตรงนี้ ก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเกิดว่ามีรายการแถวไม่ตรงหรือข้อความไม่ถูก ก็สามารถเปลี่ยนแปลงได้ในส่วนของเมนูเริ่มระบบนะครับ อันนี้ผมสมมติตัวอย่างเลือกไปก่อน เอ่อ การรับประกันสินค้านะครับ วันที่ขอใบเสนอราคา อันนี้ในความหมายก็คือวันที่ลูกค้าขอใบเสนอราคามานะครับ สมมุติขอมาวันที่ ยี่สิบแปด นะครับ เราก็แจ้งไปว่าเรายื่นราคานี้ถึงวันที่เท่าไหร่ก็เป็นวันที่ สิบห้า นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับ เป็นเงื่อนไขพิเศษที่จะเพิ่มขึ้นมา จะระบุหรือไม่ระบุก็ได้ เมื่อระบุแล้วถ้าต้องการให้แสดงออกในเอกสารการพิมพ์ให้กดที่ด้านหลังเพื่อให้พิมพ์ออกไปด้วยนะครับ สมมติอันนี้นะครับ ตกลงกันว่าจะเป็นเช็ค ถ้าจะระบุนะครับ มีเรื่องของวันส่ง นะครับ ประมาณอย่างนี้นะครับ อันนี้ผมจะลองใส่นะครับ ทดสอบ เงื่อนไขเพิ่มเติม อืม นะครับ คราวนี้ในส่วนของลูกค้าเนี่ยมันจะมีการใส่ชื่อข้อมูลผู้ติดต่อนะครับ ในกรณีที่มีการใส่ไว้เนี่ยรายชื่อตรงนี้ที่กดนะครับ จะไป list รายการแสดงขึ้นมานะครับ หากไม่ได้มีใส่ไว้เนี่ยมันก็จะเป็นว่างๆอย่างนี้นะครับ ซึ่งวิธีการเพิ่มข้อมูล ชื่อผู้ติดต่อเนี่ยเดี๋ยวเราจะสอนในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ เรื่องถัดมาเราก็เลือกข้อมูลสินค้านะครับ วิธีเลือกนะครับก็คือเราแบ่งสินค้าตอนนี้ออกเป็นสามหมวดก่อน นะครับ ปัจจุบันตอนนี้สมมติถ้าเกิดว่าเราเป็นใบเสนอราคาค่าบริการนะครับ มันก็จะแสดงบริการขึ้นมา ในรูปแบบของบริการเนี่ยเราแบ่งข้อมูลออกมาเป็น พี เอ็ม ซี เอ็ม นะครับ และแยกตามยี่ห้อเพื่อให้การจัดเตรียมข้อมูล ของช่างในการที่ออกไปซ่อมหรือบริการเนี่ยจัดการได้ง่ายขึ้นนะครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วเราก็จะระบุนะครับ เช่นว่า เอ่อ เราทำ ซี เอ็ม เครื่องนี้ที่เรารับบริการเนี่ย ถ้าเรารู้ว่ามันเป็น ซี เอ็ม Service นะครับ ก็ระบุไปเลยอย่างนี้นะครับ ยี่ห้อ นะครับ ถ้าทราบรุ่นจากการไปสั่งซื้อลูกค้าด้วยเนี่ยจะจะดีมากนะครับ เพื่อให้การจัดเตรียมข้อมูลทำได้ง่ายขึ้นนะครับ ก็ระบุไปตาม list ที่เลือกได้นะครับ นะครับ ในช่องตรงนี้นะครับ ถ้าขี้เกียจจะให้มัน list แสดงออกมายาวๆนะครับ สามารถพิมพ์ได้ สมมุติเรารู้ว่า แปดจุดห้า เราก็พิมพ์ แปด นะครับ ระบบมันจะกรองขึ้นเรื่อยๆนะครับ จะเห็นว่า list box มันจะสั้นลง นะครับ ขนาดเครื่อง ถ้าสามารถระบุได้นะครับ อันนี้ผมสมมติไปก่อนละกัน จำนวนหนึ่ง งาน เนื่องจากเราเป็นบริการ ซี เอ็ม นะครับ หน่วยจะเป็น job สมมติคิดค่าบริการ ทั้งหมดอยู่ที่ เก้าพัน บาท นะครับ เอ่อ เราอาจจะมีหมายเหตุใส่ลงไปตรงนี้ว่า อาจจะเป็นไซต์งานลูกค้าหรือข้อมูลเช่นนะครับ เอ่อ นะฮะ ต้องขอ รหัสเข้า ทำงานก่อน ทุกครั้ง ก็ เมื่อเราเลือกราคาเรียบร้อยนะครับ เราอาจจะมี เงื่อนไขที่เป็นลักษณะของส่วนลดของเฉพาะรายการนี้ หรือรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะใส่ลงไปในแถวข้อมูลนี้นะครับ ในกรณีนี้ผมอาจจะไม่ระบุก่อนนะครับ แต่ ในส่วนของเพิ่มเติมเนี่ย เช่นอาจจะระบุไปว่า ไซต์ บี เอส ซี แม่ริมอย่างนี้นะครับ แล้วให้กดเพิ่มรายการนะครับ ในส่วนตรงนี้ให้กดตกลง ข้อมูลก็จะขึ้นมาแสดง อย่างนี้นะครับ เสร็จแล้วเลื่อนลงมาดูนะครับ ราคาผลรวมก็จะแสดงออกมา ในกรณีที่เราเลือกภาษีเป็นศูนย์นะครับ จะเห็นว่าภาษีจะไม่มีค่าตรงนี้ คราวนี้ในส่วนที่เป็นพี่เจ้าหน้าที่ที่เป็นคุณทางวิศวะที่ต้องกำหนดข้อมูลต้นทุนนะครับ ก็ก่อนที่จะบันทึกตัวนี้นะครับ แนะนำให้กดบันทึกตกลง เพื่อเก็บข้อมูลเบื้องต้นเข้าไปในระบบก่อนนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยนะครับ กดปุ่มแก้ไขนะครับ เพื่อเลือกรายการเลื่อนมาตรงบริเวณด้านล่างสุดที่เป็นข้อมูลคิดต้นทุนนะครับ ตอนนี้ปัจจุบันเเราใส่ข้อมูลสมมุติเอาไว้ให้นะครับ อยู่ สี่ ชุดรายการนะครับ ผมอาจจะสมมติตัวนี้เป็นเครื่องรุ่น เค ดี เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ มันก็จะ list แสดงผลขึ้นมา ตรงนี้เราใส่ข้อมูลได้เลยนะครับ ในกรณีนี้เป็นจะเป็นงานบริการก็คงจะเป็นเรื่องของอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องเท่านั้นนะครับ อาจจะมีเรื่องของเงินเดือนที่คาดว่ามีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมคิดว่าเงินเดือนที่ใช้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ หกพัน นะครับ เบี้ยเลี้ยงที่คาดว่าต้องใช้ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับ สมมติมีค่าที่จะต้องจ่ายเพิ่มอย่างเช่นค่าน้ำมันนะครับ ตอนที่ค่าน้ำมันเนี่ยเราจะต้องให้ระบุไปเลยว่าเป็นน้ำมันชนิดไหน สมมติตอนนี้เราจะเพิ่มข้อเจ็ดนะครับ ข้อเจ็ด เราก็มาระบุ แก้ไขตรงนี้นะครับ แล้วก็ทำการเลือกหัวข้อย่อย เป็นข้อ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ค่าน้ำมันเดินทางไปไซต์งานประมาณนะครับ อันนี้พิมพ์อิสระได้เลยนะครับ สมมติผมประมาณไว้ที่ หนึ่งพันสองร้อย บาท นี่คือต้นทุนที่คาดกันไว้นะครับ เสร็จแล้วกดเพิ่มรายการ มันก็จะไปโผล่นี่นะครับ เป็นค่าน้ำมัน ประมาณนี้นะครับ ซึ่งลิสต์การต้นต้นทุนเนี่ย เราจะใส่หัวข้อหลักเอาไว้ให้ แต่ให้ทางผู้บันทึกข้อมูลทำการเพิ่มหัวข้อย่อยเข้าไปเองได้อิสระนะครับ ทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนแปลงตรงนี้นะครับ อย่างเช่นนะครับ สมมุติเราจะเปลี่ยนชื่อ ค่าไฟ นะครับ กดดับเบิลคลิกเสร็จมันจะโหลดลงมาแสดงตรงนี้นะครับ เวลาเราแก้ไขให้เรากดแก้ไข สมมติว่าถ้าเกิดต้องการจะเพิ่มตรงนี้นะครับ สมมติเราเปลี่ยนเป็นค่า ขนของแทน นี่นะครับ ระบบก็จะเซฟเป็นค่าขนของแทน คราวนี้ ในการที่จะเพิ่มข้อ เนื่องจากข้อหลักเราจะไม่ให้ใส่ข้อมูล เราจะให้ใส่ข้อมูลในข้อย่อยนะครับ เราก็เติม นะครับ เพิ่มหัวข้อย่อยลงไป เป็น สิบจุดหนึ่ง ขน ของ ไปใช้ งานจากกทม คาดว่าใช้ค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณ หกร้อย อะไรแบบนี้นะครับ ก็ระบุเข้าไป จะเห็นว่า ข้อมูลก็จะบันทึกเข้าไปในระบบเลยนะครับ เสร็จการใส่ประเมินต้นทุนที่คาดไว้เสร็จแล้วนะครับ ก็มากดบันทึกอีกทีหนึ่ง นะครับ ตกลงบริเวณด้านบนสุด ระบบก็จะเก็บข้อมูลของ รายการต้นทุนนะครับ คราวนี้ เราก็มาเปรียบเทียบได้ ตอนนี้เราเสนอราคาตรงนี้ เก้าพัน ถูกไปหรือเปล่า อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัดสินใจครับ แต่ว่าเราสามารถพิมพ์หน้าจอ ลักษณะรายงานที่เราเสนอราคาไปหาลูกค้าได้นะครับ ข้อมูลก็จะออก ตามรายละเอียดตรงนี้ นะครับ แล้วก็นำพิมพ์เป็น เอกสารได้ สมมตินะครับ ในกรณีถ้าเรามี ข้อมูลอยู่ นะครับ ถ้าเกิดเราจะแก้ไขนะครับ กดที่แถว กดที่แถวรายการ แก้แถวไหน กดที่แถวรายการนั้นนะครับ ดึงข้อมูลลงมา แก้ไขเสร็จปุ๊บ กดปุ่ม แก้ไข ข้อมูลก็จะเซฟขึ้นไปนะครับ สังเกตว่ามันจะเปลี่ยนแปลงได้เมื่อเราดับเบิลคลิกนะครับ เมื่อกี้ที่เราคิดราคาอาจจะถูกไปเราอาจจะเปลี่ยนเป็น หมื่นสามพัน ก็ได้นะครับ เปลี่ยนจุดเดียว ข้อมูลก็จะเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ เสร็จแล้วมีอีกส่วนหนึ่ง ถ้าเกิดเราต้องการพิมพ์ข้อความเหนือบรรทัดนะครับ เช่น เหมาบริการ นี่นะครับ สามารถเพิ่มข้อความเหนือบรรทัดรายการได้ ซึ่งตรงนี้ ถ้าเรากดตกลงเสร็จนะครับ มันคือการเซฟ เราไปดูความเปลี่ยนแปลงของเอกสารได้นะครับ จะโชว์ขึ้นมานะครับ รายละเอียดที่โชว์ขึ้นมานะครับ นี่คือข้อมูลที่จะแสดง ทั้งหมดปัจจุบันก็จะเป็นตามนี้ นี่คือรูปแบบของใบเสนอราคา ก็ไปนำพิมพ์ได้เลยนะครับ เลขที่ก็ตามที่เราระบุนะครับ โอเค หลังจากนี้เดี๋ยวในคลิปวิดีโอถัดไปนะครับ ผมจะแนะนำเรื่องการเพิ่มข้อมูลลูกค้าและคอนแทคอีกทีหนึ่งนะครับ ขอบคุณสำหรับข้อมูลตรงนี้ก่อนครับ สวัสดีครับ